โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง BroccolliCH นะ ตอนนี้วันเนี้ยผมจะมา test คูปาโล ดูว่ามันจะแรงแค่ไหน อันนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ของอะไร status ประมาณนี้นะ เริ่มจากของง่ายๆก่อนเลย 2 ชิ้นคือดาบกาโล แล้วกดปาดูฝึก 8,000 แต่อันนี้มันมี buff อันนี้ แต่ยังไม่ได้กด AB 8,600 ถ้ามี AB 8,400 ถึง 9,100 นี่ แล้วถ้าเกิดใส่เซต ATK เข้าไปอีก 9,300 9,700 เห็นนะ ใส่เซตนี้ แล้วก็โล่มันเป็นการโจมตีเลยแบบไกลนะ ถ้าใส่ปากอันนี้ไปอีก มันจะกลายเป็น 9,900 ทะลุหมื่นไปเลย แรงไหมทุกคน <laughs> ผมว่ามันแรงจนเวอร์มาก แล้วอันนี้ควรจะต้องใส่นี้2อันนะ มันได้ตีไกล2 แต่ผมไม่มี ผมมีเท่านี้ นี่ มันเพิ่มขึ้นอีกอ่ะ ดูดิ แล้วก็ ทุกคนอาจจะบอกว่า มันติดปัญหา SP ใส่หมวกวา เต็มหลอดทีเดียว เป็นไง เวอร์ไหม ถ้าอยากได้โอกาสเพิ่มอีกก็ใส่ส่วนปีกกับส่วนหัวเป็นดูด SP โอกาสมันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้ามันติดอ่ะ มันแทบจะเต็ม มันแทบจะเต็มเลย แทบจะเต็มหลอดตลอดเลย เดี๋ยวอาจลองแบบไม่มีหมวกวา มันจะเต็มไหม เดี๋ยวผม บัฟก่อน แบบไม่มีหมวกวานะ ใส่แค่คอร์สดูด2ชิ้น เดี๋ยว ถ้ามันติดดูดมันจะเต็มไหม เราดูนะ ถ้าติดดูดมันจะเต็มไหม แต่โอกาสดูดมันจะยากหน่อย ถ้าใส่2ชิ้น 2% โอ้โห เอาตีหน่อย เดี๋ยวขอใส่หมวกวา ดูด SP ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ อันนี้ของเท่านี้นะ โอเค ถอดหมวกวา นี่เพิ่มมา200ถ้าไม่มีหมวกวา ไม่มีหมวกวาอาจจะแบบไม่พอแต่ถ้ามันมีหมวกวาผมว่ามันพอเลย เต็มหลอด เวอร์ไหม <laughs> แล้วผมมีตาเฟย่า ใส่แบบ full set 11,000แต่แบบที่พีคไปกว่านั้นมันคือแบบนี้ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู ฟาร์มฮาปี้ งบน้อย ด้วยครูปาโล แค่นี้พอ แต่ทุกคนดูนะ ว่ามันเวอร์แค่ไหน รอชมเลย ทีเดียว ผมเปิดบอท โอเค เดี๋ยวขอใส่คลิป tele ก่อน โอเค เนี่ย ทีเดียว เห็นไหม ทุกคนเห็นความเริ่มเห็นความไอ้นี่มาหรือยัง เห็นไหม ทีเดียว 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 <laughs> ดูดิ ทีเดียว ทีเดียว <laughs> มัน one hit เลยครับ ด้วยของเท่านี้ one hit ฮาปี้ 7,000 อันนี้ผมไม่ได้ตั้งเก็บของไว้นะ 7,000 อ่ะ และยิ่ง มีเซตดูดอ่ะ มันดูดได้ทั้งวันอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดินเร็ว เดินเร็วด้วย ที่สำคัญคือมันปาไกลมากเลยนะ มันไม่ได้ปาแบบยืนจ่อหน้าแล้วปานะ ระยะมันไกลกว่าฮันยิงมอนธรรมดานะ ถ้าฮันเบิ้ลนะมันจะไกลกว่า แต่เนี้ยแค่นี้มันก็ไกลแล้วไหมเนี่ยดูดิ แล้วมันใช้มานาแค่12ถ้าเราไม่ใส่นี้เราไปใส่ปากสตอ มันก็จะได้คืนมาอีก3เท่ากับมันใช้มานาแค่9เองนะ ลอง ดูนะ ดูนะ เนี่ย ดูสิ ดูสิ อันนี้มานามันหมดนะมันเลยไม่ปา ผมไม่ได้ตั้งตีธรรมดาไว้ เดี๋ยวให้มันนั่งไป ต้องรอมันติดอะ ถ้าติดดูดทีเดียวคือจบเลยปึ๊กเต็มหลอด โอ้เข้าวาร์ปไปเลย <laughs> แต่ไอปากอันเนี้ยมันแอบแรงอยู่นะ 5% นี่คือแรงมากนะ ดูดิมันเดินเร็วด้วย ดูดิ เวอร์ไหม คือมันเป็นคือมันแย่งฮันได้เลยอะ เนี่ย ต่อให้มันไม่มี buff อันเนี้ย ไม่มี buff อันเนี้ยไม่มี buff อะไรเลยในเนี้ย เหลือแค่ buff EXP คูณอะไรเงี้ยมันก็ปาทีเดียวตายนะ ฮาปี้แต่ถ้าเป็นเรดิกอะมัน2ฮิต ใช่ โอเค เอาไว้ประมาณนี้ละกันอยากมาแชร์ให้ทุกคนเห็นเฉยๆว่ามัน OP ขนาดไหนส่วนใครจะไปทำของตั้งแถวใหม่ ก็ลองดูครับแต่ผมว่าเขาน่าจะปรับนะอันนี้มันแรงเกินไป โอเคครับงั้นเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ